วันหนึ่งอาจจะติดตั้ง เจ็ดแปดร้อยคนนะครับแต่ประเทศไทยที่มีช่วงหลังๆที่ไป ใน ป่าเขาไปในในสถานที่ท่อง
ตรงหน้า ประหยัด ยกอกอึ๊บ มือลง
แทนของประชาชนในพื้นที่ ครับและนะครับช่วงท้ายนะครับเราก็จะมีการทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาวัดรังสิตร่วมกันในการส่วนของพี่น้อง ครับพี่น้องประชาชนชาวตำบลหลักหกนะครับจิตอาสาทุกท่านนะครับ วันนี้ นะครับก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ วันนี้ก็ รู้สึก ในนามของนายกเทศมนตรีเทศบาลหกนะครับและพี่น้อง ครับต่อเนื่องไปถึงเขตเทศบาลนครก็คือเขตดอนเมืองเพราะฉะนั้นนะครับปัจจุบันนี้กำลังคลองนะครับล้วนแต่ได้ประโยชน์จาก พี่น้องประชาชนนะครับเราได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับน้ำในลำคลอง
หน่วยบัญชาการป้องกันอากาศกองทัพบก ท่านเสนาธิการหน่วยบัญชาการป้องกันอากาศกองทัพบก ผู้บัญชาการกองพลทหารใหญ่สองอยุธยา นายกเทศมนตรีตำบลหลักหกผู้นำชุมชนและพี่น้องชาวเจ้าที่สถานที่เกี่ยวกับการทำถังดักไขมันนะซึ่ง ตัวไขมันนี่เป็น ตัวหลักนะครับซึ่งจะก่อให้เกิด น้ำเสีย หรือแม้แต่ในในจะดักไว้ได้เลยดักไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบำรุงรักษาได้ง่ายนะบำรุงรักษาได้ง่าย อีกเรื่องหนึ่งที่ ไปเที่ยวมาในระยะเวลาสี่วันอะไรเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะตรวจคัดกรองหรือตรวจเชื้อได้ที่ โรงพยาบาลที่มีความสามารถในการตรวจติด
ครับพร้อมครับ ขออนุญาตเลยครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับผ่านครับ
ครับกำลังพลและประชาชนจิตอาสากล่าวคำปฏิญาณ อามือ ศาส ศาสตร์กษัตริย์ เราจะทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ เราจะทำความดีเพื่อชาติ
เขาก็ติดตั้งให้เลยใช่ไหม
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องตกน้ำหายุ่ง
นี่เดี๋ยวนี้มองไม่เห็น